มันก็ไม่ค่อยแบบชัดเท่าไหร่อ่ะมันก็จะออกแนวเบลอๆเหมือนอภิชาติพงศ์นะคะแต่ว่าอันนี้โทษที <laughs> นี่พูดเล่นแต่ว่าคือในความเป็นหนังทดลองเนี่ยบางคนชอบไปถามว่ามันอะไรกันดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วคือคือสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือความเป็นหนังทดลองเนี่ยมันเป็นเล่นกับ subconscious อะเพราะนี้เราลองคิดดูว่าถ้าเราพูดถึง subconscious หรือว่าความฝันหรือว่าความทรงจำเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะชัดหรือว่ามันเป็น linear นึกออกไหมมันจะต้องแบบแวบๆตัดออกมาแล้วก็เบลอๆอะไรเงี้ยอันนี้คือคือสิ่งที่ ถ้าเรามองกลับไปถึงประวัติศาสตร์ศิลป์มันก็คืองานแบบ surrealist ใช่ไหมคะคือเขาจะได้รับอิทธิพลจาก surrealist มากเพราะว่า surrealist ก็จะพูดถึงความที่แบบทำงานที่มันแบบอยู่ในใต้จิตสำนึกอะไรเงี้ยค่ะ หมดยัง โอเค ก็คือรวมๆนะคะ section นี้ก็จะมี dialogue กันนะคะระหว่างอะไรระหว่าง content นะคะ content แล้วก็ระหว่างแนวความคิดด้วยนะคะแล้วก็เทคนิคด้วยแล้วมีการส่งผ่านระหว่างรุ่นต่อรุ่นนะคะคือรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นกลางนะคะแล้วก็ อีกอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่อยากให้มองข้ามก็คือว่า งานศิลปะ ทุกชิ้นที่พวกเรานำมาแสดงเนี่ย มันไม่เคยอยู่ห่างจากสังคมเลยนะคะมันจะมีช่วงที่มันแบบมันจะเป็นมันจะคือคือมันในเมื่อมันผลิตออกมาใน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  context แต่ละ context เนี่ย มันจะไม่เคยห่างว่ามัน ว่ามันแบบมันไม่ได้เชื่อมโยงกับสังคมนะทีนี้สิ่งหนึ่งที่พวกเราพอเข้าไปในห้องเนี่ยพยายามอยากจะให้ดูว่าพอดูปีแล้วลองคิดแบบย้อนกลับไปเลยอุ้ยช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยอย่างอย่างของพี่จุ๋มเองเนี่ยนะคะคือแกบอกว่าตอนช่วงนั้นน่ะสิ่งที่ที่แกทำเราถามว่าแกมีไอเดียอะไรไหมในในการที่ทำงาน performance เขาบอกว่า คือต้องการแค่อิสรภาพแล้วก็ความเป็นเอกเทศในการแสดงออกเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าสังคมของไทยในยุคนั้นมันมีการปิดกั้นมากๆนะจิ๊กโก๋รุ่นนั้นนะเขาบอกว่าแค่อยากฟังเพลงร็อกหรือว่าแค่อยากแค่อยากดู Easy Rider เขายังไม่ได้ดูเลยอะแล้วดังนั้นการที่ทำงานแบบนี้มันเหมือนกับเป็น political message เหมือนกันว่าฉันขอให้ฉันได้ทำสิ่งที่เพราะว่าเขาถูกกดทับมานานนะคะอ่ะกลับไป non linear อีกแล้วเพศสภาพอันนี้ขอพูดแทนคุณโบนะคะซึ่งวันนี้โบติดภารกิจต่างประเทศนะคะคือห้องนี้ จะมีการแบ่งแบ่งล็อกหลายๆส่วนเหมือนกันนะคะส่วนหนึ่ง ที่สำคัญก็คือว่าที่อาจารย์พินันท์พูดเมื่อกี้นะคะก็คือว่าพูดถึงความเป็น เพศสภาพหรือเพศสภาพของผู้หญิงนะคะที่ในช่วงแรกๆของของไทยเนี่ยถ้าเกิดเรากลับย้อนกลับไปดูเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นเหมือนกับ จะเป็น male gaze นะคะก็คือว่าเป็นเป็น object ที่ถูกถูกถูกจ้องมองตลอดเวลานะคะก็เหมือนเป็น object of desire อะไรเงี้ยหรือว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะหลายๆชิ้นนะคะลองกลับไปดูว่าชิ้นที่ได้รับรางวัลนะส่วนใหญ่แบบมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะซึ่งก็กลับไปดูเอ๊ะลองเปิดรายชื่อของกรรมการดูนะคะว่า ratio กรรมการนี่คือแค่ไม่มีมีเซียมยิบเป็นซอยนี่เคยเป็นไหมคะอาจารย์ เป็นใช่ไหมก็เคยหนึ่งหนึ่งต่อสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือว่าเราเราเราต้องย้อนกลับดูอันนี้ถ้าเกิดเรามองตามทฤษฎีของ feminism เนี่ยก็คือใช้ไม่ได้อะคือมันต้องมีการประท้วงอะใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือศิลปินหญิงในยุคนั้นเขาก็ไม่ได้มีเยอะมากเพราะเพราะนั้นคือคนที่เข้าไปเรียนในในงานศิลปเรียนศิลปะยุคนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะคะกรรมการก็เป็นผู้ชายทีนี้ผู้หญิงก็คือจะเป็นแค่ subject นะคะในการทำงานค่ะ หม่อมหลวงต้อยชุมสายใช่ไหมคะอันนี้ก็จะรุ่นประมาณเดียวกันนะคะก็คือ ภาพที่ออกมาก็จะเป็นแบบ male gaze มากๆคือผู้หญิงก็จะเป็น object of desire นะคะ อาจารย์ธเนศเหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ยอมรับ <laughs> แต่ขอโทษนะคะอันนี้ <laughs> คือถ้ามันถูกจับมาอยู่ในอยู่ในกรอบตรงนี้ค่ะก็ก็คือเราจะจะแบ่งว่าอ่ะไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่ตัว painter ก็จะเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็ ตัว object ก็จะเป็นผู้หญิงต่อเลยค่ะ จะมีอีกอีกเซตหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่ทำนะคะคือศิลปินหญิงเริ่มทำแล้วก็ represent ความเป็นสถานภาพของผู้หญิงในในสังคมนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีงานของต่อไปเลยได้ไหมคะ อาจารย์อันนี้ของอิ่มใช่ไหมคะอิ่มหทัยค่ะ จะพูดถึงความเป็นตัวตนนะคะแล้วก็จะใช้เหมือนกับ body part เข้ามา construct ขึ้นมานะคะ มีของอาจารย์อ้อยไหมคะ ใช่ใช่ไม่เป็นไรค่ะไปไปเรื่อยๆอันอันอันนี้อันนี้อีกอันหนึ่งละไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอันอันนี้จะเป็นคือคือมันจะมีเหมือนกับว่า กลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ถูกถูกผู้ชายเป็นเป็นคนทำแล้วก็ผู้หญิงจะเป็นวัตถุแห่งการจับจ้องถูกที่ถูกจับจ้องอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานของผู้หญิงนะคะลองลองไปดู จะมีกลุ่มอาจารย์อารยากลุ่มพี่ภาพพี่พี่ภาพตะวันซึ่งก็จะมองจะพูดถึงผู้หญิงในฐานะที่เป็นส สภาพของผู้หญิงเองซึ่งถูกมองโดยสังคมนะคะหรือแม้กระทั่งใน social issue ว่าผู้หญิงเป็น ขายตัวหรืออะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นงานนารีผลหรือว่างาน sculpture ของอาจารย์ อารยานะคะแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นกลุ่ม กลุ่มใหม่ซึ่งประกาศตัวเองว่าเป็นเป็นเกย์นะคะแล้วก็พูดถึงสภาพความเป็น marginalized หรือว่าสภาพที่ อยู่ชายขอบของเขาอะนะคะว่าเขาถูกถูกมองยังไงแล้วก็เขาพยายามที่จะเหมือนกับแสดงตัวตนออกมาอันนี้เป็นเป็นจินตนาการของของของไมเคิลนะคะซึ่ง ไมเคิลก็เป็นศิลปินคนแรกๆนะคะที่ กลับมาเมืองไทยแล้วก็ บอกว่าฉันทำงานเกี่ยวกับเพศสภาวะ แล้วก็พูดถึงความเป็นเกย์นะคะ แต่นี่เป็นเหมือนกับความปรารถนาของเกย์ที่อยากเป็นพูดถึงหญิงสาวในหลายๆสภาวะนะคะ คือ ตั้งแต่เด็กๆไปจนถึง ผู้ใหญ่นะคะ จนถึง แก่อะไรเงี้ยค่ะ ไมตรีศิริบูลนะคะ นี่ก็ เป็นคือจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นการ ตอกย้ำ stereotype ของน้องๆนะคะ ที่มาจากอีสานแล้วก็มาอยู่ อยู่ซอยสี่นะคะ ทีนี้นี่ก็คือพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาเองนะคะว่า คือเหมือนกับถิ่นที่เขาจากมานะคะ แล้วก็ relationship ระหว่างตัวเขากับ กับเพื่อนๆ ซึ่ง slash ลูกค้านะคะ แล้วก็กลับไปทำงานในที่บ้านนะคะ ซึ่งอันนี้คือจริงๆแล้วห้องนี้มันคือห้องเอ่อ คอนเซปต์อันนี้แล้วก็ห้องเราเนี่ยมันคือจากอินเตอร์สู่ท้องถิ่น แล้วก็ จากท้องถิ่นสู่อินเตอร์ <laughs> คือมันกลับอะค่ะ มันกลับข้าง โอเค ไปอีกค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่ธีมมันก็จะไม่หนีไปไปไหนเท่าไหร่นะคะค่ะนี่อาจารย์จักรกายศิริพุทธ นี่ก็พูดถึงเรื่องความเป็น queer นะคะ พูดถึงเรื่องคู่รักที่เป็นเป็น queer นะคะ นิตวันวัตุยาค่ะ อันนี้ของอาจารย์อ้อยอารยานะ ชิ้นนี้แกทำที่ตอนที่แกไปเรียนที่เยอรมันนะคะ แล้วพวกเราก็รู้อยู่ว่า ผู้ผู้หญิงไทยในเยอรมันนะถูกมองยังไงนะคะ แล้วทีนี้แกก็เริ่มรู้สึกว่าคือ มันถูกแบบเหมือนกับถูก question อะไรเยอะแยะมากมายนะ ก็เลยนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ให้อาจารย์อ้อยได้ทำงานขึ้นมาในในช่วงนั้นนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้ว
ก็ ค่อนข้างครอบคลุมนะครับวันนี้ที่เราได้ฟัง กันนะครับแต่ถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้เราก็คงจะได้ลงลึกรายละเอียดกว่านี้ก็อยากให้ ทุกท่าน ดูงานอีกสักหลายๆรอบนะครับ สำหรับช่วงนี้คงเป็นช่วงคำถามแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครมี อะไรสงสัย ผมคิดว่าเรา น่าจะมีเวลาสัก สิบนาทีโดยประมาณฮะเปิดเป็นคำถาม ว่า
นั่งแล้วกัน ผมถนอมชาพอดีนะครับ พอดีเข้ามาตอนที่ ท่านอาจารย์พินันท์พูดถึง habitus พอดี ก็เลยได้เป็น habitus ของบูเดีย เข้ามาช่วงนั้นพอดีก็เลย ก็เลยดี ถ้าถ้ามาช้ากว่านี้ก็อาจจะไม่ดี เพราะจะไม่ได้เป็น habitus ไปด้วย ก็ จริงๆแล้วผมก็ยังไม่ได้ดูงาน แต่อยากถาม คือจริงๆไม่ดูงานก็ดีแล้ว เพราะว่าคือถ้าดูงานนี่ผมจะรู้สึกว่าผมจะเสียใจมาก เพราะว่า curator นี่พูดละเอียดซะจนรู้สึกว่า คุณข่ม ข่มลูกค้าอย่างผมหรือว่าคนดูนี่ ไม่ต้องดูงานก็ได้ อันนี้คือประการหนึ่งนะครับ ผมว่า curator ทำงานมากเกินไป คือไม่ปล่อยช่องว่างให้ให้ audience ได้ได้ปฏิสัมพันธ์กับงาน คือไปอธิบายงานซะแบบ ไม่ต้องดูก็ได้
แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่มาดูนะ ที่คนที่มาดูเขาไม่เข้ามาฟังห้องนี้เลยนะคะ
อย่าเพิ่งแย้งสิ อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ฟังที่จะต้องโต้เถียงกับ curator คุณไม่มีสิทธิ์เพราะผมอยู่ข้างล่าง ประเด็นที่สองคือผมรู้สึกว่า งานไทยเท่ครั้งนี้เนี่ยเหมือนการเปิด ฟังดูแล้วนะครับ เหมือนการเปิดหนังสือสองเล่มประกบกันระหว่าง Modernism in Thailand ของ Modernist Modern ของอาจารย์อภินันท์คนหนึ่งกับของ สามีของคุณลักขณา คือหนังสือสยามเก่าสู่สยามใหม่ของคุณอาจารย์สุธี คุณาวิชยานนท์ประกบกัน งั้น มันก็เหมือนเป็น เป็นการ ฉายภาพจากตัวหนังสือจากตัวหนังสือ มาสู่ภาพที่ชัดเจนขึ้น อันนี้ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเท่าที่ฟัง หรือว่าเท่าที่ได้ติดตามว่ามันจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จนกระทั่งมันเกิดขึ้นจริงๆในปีนี้ ก็ก็ทำให้เห็นว่า แนวความคิดของการจัดครั้งนี้ก็เหมือนกับว่ามันมีอยู่ใน มันเป็นตัวหนังสือที่ถูกแสดงขึ้นมา อีกประเด็นหนึ่งผมรู้สึกว่า งานสโคปมันใหญ่มากแล้วแต่ละหัวข้อผมว่าที่มาทำเนี่ยมันสามารถ เจาะในรายละเอียดเข้าไปทำได้หนึ่งปีเลย ในแต่ละเรื่องผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าสนใจตรงที่ว่า เราพยายามที่จะเข้าไปสู่รายละเอียด เราพยายามเข้าไปสู่สาระความเกี่ยวพันความรอบด้าน เราพยายามเริ่มต้นจาก ตรงนี้ก่อนที่จะยืนโยงไปสู่ ที่อื่นคือเขาพยายามทำตัวให้เราเป็นศูนย์กลางไว้ก่อนแล้วก็จะเห็นตัวเรามากขึ้น อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งในการจัดแบบนี้ แต่สิ่งสำคัญผมคิดว่า ความเป็นไทยเทศตรงนี้เนี่ย เราแทบจะพูดถึงความเป็นในกลุ่มอาเซียนเราก็น้อย น้อยมาก ซึ่งผมคิดว่ามันจะทำยังไงให้รู้สึกว่าเราไม่ใช่เท่คนเดียวแต่เพื่อนเราของเท่ของเราก็ต้องเท่ด้วย อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มันอาจจะ ลำบาก เพราะว่าอย่างที่คุณลักขณาพูดการจัดงานครั้งนี้ก็คือ เป็นการต่อรองด้วยอันนี้ผมได้ยินคำนี้ผมก็ผมก็ชอบนะเพราะว่า ศิลปะคือการต่อรองตลอดศิลปะคือเวทีการการเมือง และผมคิดว่าพื้นที่ทางศิลปะเราถูกต่อรองมาตลอดแม้แต่พื้นที่ตรงนี้เอง และผมคิดว่ามันก็เรื่องยาก เป็นเรื่องยากที่จะ ทำให้การสนทนาระหว่าง ระหว่างภาพ หรือว่าผลงานกับ เกิดไดอะล็อกกับผู้คน นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้อง ให้ความสำคัญในเรื่องแบบที่เรามานั่งคุยกันแบบนี้เกิดขึ้นให้มากๆขึ้น เอ๊ะถ้าผมจะถาม มันไม่ใช่นอกเรื่องผมอยากถามว่างบประมาณใช้ไปเท่าไหร่ครับ
ซี เอ็ม ไม่มา
ตอบรวมๆก่อนนะครับเดี๋ยว ก็ผมผมคิดว่า ดีดีใจที่อาจารย์ถนอมได้ได้มานั่งนั่งฟังนะครับ ผมผมคิดว่า สิ่งหนึ่งที่เราขาดมากๆเลยก็คือว่าที่ ผมพูดไปแล้วก่อนที่อาจารย์จะเข้ามาเนี่ยคือ การเขียนงาน การวิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็น ธีมเรื่องที่สิบก็ได้ เพราะมันไม่มีการพูดถึงเลย ถ้าเกิดเราพูดถึง เพศสภาพที่หลายคนไม่พูดเนี่ยนะฮะ เรายิ่งไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการ เขียนเกี่ยวกับศิลปะ ซึ่งงานนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีหนังสือเฉพาะเกี่ยวกับการเขียนเกี่ยวกับศิลปะ แต่ในพื้นที่นี้ก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แม้แต่ คุณทิพย์คุณแอนอาจารย์ถนอมเนี่ย บุคคลเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นฟันเฟืองสำคัญในวงการศิลปะ ซึ่งหลายครั้งเนี่ย จะอยู่ชายขอบ นะครับ เพราะว่าวัฒนธรรมของการวิจารณ์บ้านเราเนี่ยคือคือลากไปตั้งแต่ สองสี่เก้าสามก็แล้วกัน ในบทความเก็บเล็กผสมน้อยที่ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชวิจารณ์งานศิลปกรรมแห่งชาติคนที่สองเนี่ย ว่าดูเหมือนก็เหมือนกับโกแกงดูเหมือนกับมาทิสงานศิลปินไทยช่วงนั้นไม่เห็นมีอะไรก็เป็นปฏิกิริยาที่ผมคิดว่าไปกระตุ้น ให้มีการเขียนโต้ตอบระหว่าง อาจารย์ศิลป์พิระศรีกับหม่อมคึกฤทธิ์ อันนั้นผมคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะพูดถึง อีกประเด็นหนึ่งที่ผมผมคิดว่า คนไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องป้อน นะฮะ บางครั้งเนี่ยต้องป้อนแต่ว่าป้อนมากไปก็ อึดอัด ชินต่อการป้อนเนี่ยเขาต้องทำงานของเขาเองบ้าง ซึ่งอย่างที่ที่ผมยกตัวอย่างว่าบางครั้งเนี่ย งานสองสามชิ้นที่ถูกจัดไว้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นอะไรที่คุณต้องไปถอดรหัสเองนะ นี่คือคือการถอดรหัสหรือการ deconstruct อะไรบางอย่างที่มันวางไว้ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณต้องไปประติดประต่อตัว ตัวจิ๊กซอว์นั้นเนี่ยเราจะบอกคุณไม่ได้อย่างผมยกตัวอย่างงานของท่านหญิงมารศรีอาจารย์เหมอาจารย์ปัญญาแล้วก็งานของชาติชัยปูเปียซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ มันกำลังล้อละเบ็ดที่อยู่นั่งนั่งบนบัลลังก์ของของท่านหญิงมารศรีเป็นต้นเนี่ย คือบางครั้งเนี่ย curator ภัณฑารักษ์ก็อดไม่ได้ไง อุตส่าห์จัดแล้วคุณยังมองไม่เห็นอีกอะไรเงี้ยมันมันอดไม่ได้ที่จะพูดแต่ผมคิดว่า มันมันมีอีกมากมายอย่างของอย่างของไม้ร่มกับ รอฟฟอนบูเรนอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ อุบิเหตุที่เกิดขึ้นนะครับในห้องสังคมการเมืองเนี่ย งานของอาจารย์สุธี ซึ่งตอนผมดูเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่ามีเสียง ผมนึกว่าอาจารย์จะเขียนแล้วเราต้องไปอ่านช็อก ตอนติดตั้งดันมีเสียงขึ้นมา แล้วเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือว่า ส่วนหนึ่งของหัวอาจารย์สุธีขาด มันก็ไปล้อกับงานของอาจารย์เกียรติศักดิ์ซึ่งอยู่อีกห้องหนึ่งแต่เสียงเนี่ยมันไปล้อกับงานของวสันต์ นี่ผมพูดมากไปแล้วเพราะอาจารย์ถวันถนอมยังไม่ได้ดูมันไปล้อกับงานของมันไปล้อมันไปล้อกับงานของวสันต์ซึ่งพูดถึงคุณเป็นไทยหรือเปล่าสองเสียงนี่มันเอ็กโคในห้องนั้นเนี่ย มันโหยมันหลอนมากเลยเพราะผมได้ยินปั๊บเนี่ยมันเกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างเสียงขึ้นมา เป็นต้นนะฮะ แต่ผมกำลังจะบอกว่า เรื่องของการทำงานนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นเมกะโชว์ มันเป็นเมกะจริงๆเลยมันเป็นเป็นการจัดครั้งครั้ง ครั้งยิ่งใหญ่ไม่ได้ไม่ได้หมายมหากาพย์แต่ไม่ได้หมายความว่า ตัวภัณฑารักษ์เนี่ย จะมาแสดงความเป็นยิ่งใหญ่ไม่ใช่ คือเราพยายามให้ คนได้ดูเนี่ย ได้เห็นหลากหลายมุมอย่างที่ผมเรียนตอนแรกตอนตอนนั้นอาจารย์ยังไม่เข้ามาคือเส้นทางในการเดินหรือการเจอทางแยกหรือทางตัน เหล่านี้ในในประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยมันมีมา แต่บางครั้งเนี่ย คนดูก็เหนื่อยสิ่งที่เราได้รับการ feedback กลับมาคือมันเยอะมาก แต่ถ้าเผื่อไม่ทำคราวนี้นี่จะไปทำตอนไหนล่ะ น้ำก็ท่วมมาแล้วทีหนึ่ง อันนี้จะท่วมอีกแล้วแล้วเรากำลังจะไปอาเซียนถ้าเปิดตรงนี้เราไม่เตรียมพร้อมเนี่ยนะฮะ อย่างที่อาจารย์ถนอมบอกเนี่ย ก่อนที่เราจะไปรู้เพื่อนบ้านเราต้องรู้ตัวเองก่อน อันนี้เป็นการเตรียมพร้อมแล้วผมผมเชื่อนะฮะว่า เดี๋ยวจะมีการลุกขึ้นมาจัด งานอาเซียนสิบประเทศ แต่ว่าอันนี้อันนี้ต้องเป็นฐานของเราก่อนมิฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ เหมือนกับก้มกล้ำก้มแกล้มเนี่ยเรารู้จริงหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า ไทยเท่นี่จัดได้สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะหลากหลายมุม ใช่ไหม มันจะต้องมีประเด็นที่ตามมา แต่ต้องให้คนอื่นเขาทำบ้าง ใช่ไหมครับต้องมีกลุ่มอื่นที่เขาต้องมาเห็นมุมมองที่ต่างออกไปบ้างนะครับส่วนงบประมาณนั้นผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเป็นผู้ดูแลเรื่องงบนะครับหน้าที่ของเรานี่คือ คือเราเราขออะไรมาของศิลปินเราจะเขาก็ดำเนินไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยน่าจะทราบตัวเลขที่ชัดๆเพราะว่าข่าวที่ออกไป ผมผมไม่ทราบว่าจะเป็นตัวเลขที่จริงหรือเปล่า นะครับขอบคุณครับ
เอ่อ <laughs> ค่ะ อาจารย์สุธีคงดีใจนะรู้ว่าถูกเอามาประกบหนังสืออาจารย์สุธีมาประกบกับ Modern Art in Thailand ของอาจารย์อภินันท์ จริงๆแล้วอย่างที่เมื่อกี้พูดว่ามันมีเรื่องการต่อรองในหลายๆระดับ การต่อรองอีกระดับหนึ่งจริงๆก็คือการต่อรองว่า target audience เราที่เนี่ยมัน mass จริงๆอะค่ะ มันมหาศาล แล้วก็อย่างถ้าเข้าใจว่าในห้องเนี้ยส่วนใหญ่ที่นั่งฟังเนี่ยไม่ต้องปูพื้นฐานกันเยอะ เพราะว่าน่าจะมีพื้นฐานหรือความเข้าใจ อยู่บ้างแล้วเกี่ยวกับศิลปะสมัยใหม่ไทย เพียงแต่ว่าตรงนี้ที่เลือกมาก็เชื่อว่าคงมีอีกหลายๆชิ้นที่หลายๆคนไม่เคยเห็น แล้วก็คงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันสำหรับหลายๆคนที่รู้เรื่องอยู่แล้ว แต่ว่าต้องนึกถึงประชาชนทั่วไปที่ไม่รู้อะไรเลยค่ะจริงๆแล้วเดินชนหอศิลป์เฉยๆ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีนิทรรศการอะไร หรือว่าแม้แต่บางคนยังไม่รู้เลยว่าตึกนี้คืออะไร เดินหลงเข้ามาเนี่ยก็เยอะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในฐานะของคนบริหารจัดการพื้นที่ที่เราที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องต่อรองกับเรื่องพวกนี้มากว่าเราจะสื่อสาร สิ่งเหล่านี้กับคนที่เขาไม่มีพื้นฐานตรงนี้อย่างไร ก็เป็นงานที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นงานที่ต้องแบบแบกรับไว้ อย่างเต็มใจที่จะต้องทำนะคะ เพราะว่าเป็นภาระหน้าที่ที่เราถูกมอบหมายมานะคะ ซึ่งอันเนี้ยวันนี้ก็เป็นหนึ่งในภาระหน้าที่ที่เราพยายามจะจะทำให้ให้ลุล่วง ก็คือให้การศึกษา คือในห้องนี้เนี่ยถือว่าพูดให้กับผู้ชมผู้ฟังที่ มีพื้นฐานอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดเนี่ยวันนี้เราบันทึกเทป ตลอดรายการ แล้วก็เดี๋ยวก็จะถูกนำออกเผยแพร่ ตามสื่อต่างๆที่ที่เรามีนะคะ หลักๆก็น่าจะเป็นทาง YouTube ในอนาคตเราก็จะโหลดลงในเว็บไซต์ที่กำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเผยแพร่ให้กับมากกว่า สองร้อย ซีทในที่นี้ ซึ่ง ที่ว่างๆอยู่เนี่ยก็คือคนที่เขาอาจจะ ตรงข้ามกับอาจารย์ถนอมก็คือดูแล้วไม่อยากฟังอยากจะคิดเองก็ไม่มาค่ะที่ที่เว้นว่างๆไว้ อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะคะซึ่งซึ่งนี่ก็คือการต่อรองของเรา เราก็ต้องมีพื้นที่ที่จะ ไปอยู่บนออนไลน์ที่จะเข้าถึงคนที่หมู่มาก ซึ่งเขาอาจจะไม่มีพื้นฐาน background ตรงนี้เลย ได้เข้าใจคาดว่า อาจจะต้องใช้เวลาอีก สามสี่ วันตัดต่อก็จะ โหลดอัปโหลดบน YouTube ได้ ซึ่งตรงนั้นก็จะเปิดกว้าง แล้วก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนที่ไปดูมาดูนิทรรศการแล้ว ถ้าเกิดได้มาเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะคิดว่ากลับมาดูรายละเอียด เพิ่มเติมอีก เอ๊ะจริงหรือเปล่า หรือเห็นด้วยกับสิ่งที่ภัณฑารักษ์พูดในวันนี้หรือเปล่า หรือมีข้อโต้แย้งเราอาจจะได้ feedback อะไรใหม่ๆ เปิดประเด็นขึ้นมาอีก อีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นด้วยกับอาจารย์ถนอมมากว่า ธีมทั้งหมดเนี่ยสามารถแยกออกไปจัดได้เนี่ยจริงๆแล้วอีกเก้าปีถ้าหอศิลป์ยังอยู่นะคะ <laughs> ก็จะอาจจะเราอาจจะไล่ทำไปทีละธีม รวมทั้งธีมที่สิบที่เมื่อกี้อาจารย์มินันพูดถึงด้วยเรื่องการวิจารณ์ศิลปะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วก็จริงๆเป็นเรื่องที่ยัง ถกเถียงกันได้อีกมากมาย แล้วก็อาจจะต้องมีฟอรัมซึ่งอาจจะต้องต้องการคนอย่างอาจารย์ถนอมมาช่วยจัดฟอรัมแบบนั้นก็ได้ นะส่วนเรื่องของ ไทยเท่แล้วคนอื่นเท่ด้วยหรือเปล่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความคิดคำนึงกันอยู่ตลอดเวลาและยิ่งตอนนี้เรากำลังพูดกันมากในเรื่องเข้าสู่ เอ อี ซี ปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็เป็นเรื่องต้องเตรียมความพร้อมอย่างที่บอก จริงๆแล้วในส่วนของหอศิลป์เองเนี่ย เรามีกิจกรรมที่เกี่ยวกับอาเซียนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจะโดยที่เรา เอื้อมมือออกไปแล้วตั้งใจเองจัดเองเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะอย่างอย่างโปรแกรม Cinema Diverse ซึ่งเราเพิ่งเริ่มไปเนี่ยแล้วหนังเรื่องเรื่องแรกที่เปิดเทศกาลเนี่ยก็คือ รังรังซียานะคะซึ่งเป็นหนังแขกเป็นหนังอินเดียพูดถึงจริงๆแล้ว based on อัตชีวประวัติของรวีวา